สถานการณ์ที่พ่อค้าแม่ค้าต้องเจอในตลาดช่วงหน้าฝน ไม่ว่าจะเป็นฝนฟ้าเทลงมาไม่เป็นใจ น้ำจะท่วม ลูกค้าก็น้อยลง ตลาดก็เงียบหนัก สุดท้ายแล้วพ่อค้าแม่ค้าอย่างเราก็ต้องเจอกับปัญหาที่กลุ้มใจที่สุดก็คือ ยอดขายตกกำไรดิ่ง ไม่มีทุนหมุนเวียน วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีที่ช่วยให้ยอดขายไม่ดิ่งกันครับ เริ่มด้วยการปรับเปลี่ยนการขายและบริการ เช่น จัดโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดลูกค้า หรือมีบริการ Delivery จัดส่งถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า ข้อที่ 2 ปรับแต่งร้านให้เข้ากับหน้าฝนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่เปิดร้านอาหารกลางแจ้ง หรือมีโซน outdoor เราแนะนำเตรียมที่หลบฝนให้กับลูกค้า เช่น มีกันสาดผ้าใบ หรือร่มขนาดใหญ่ พร้อมทั้งติดตามพยากรณ์อากาศอยู่เสมอ ข้อที่ 3 วางแผนรายจ่ายให้รอบคอบ และตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ควรคำนึงถึงต้นทุนราคาสินค้า อีกทั้งวางแผนรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่น น้ำท่วม หรือสินค้าเน่าเสียหรือชำรุด และนอกจาก 3 วิธีที่ผมได้แชร์มาแล้ว ยังมีเคล็ดลับเพิ่มเติมกับสินเชื่อรถยนต์ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ อนุมัติไวให้วงเงินสูง ดอกเบี้ยเบาสบาย เริ่มต้นเพียง 1% ต่อเดือน อาชีพอิสระแบบคุณก็สามารถหาเงินทุนได้ ไม่อยากยอดดิ่ง ซิ่งมาที่สอสลาสีส้มใกล้บ้านคุณ หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
กู้เท่าที่จำเป็นและผ่อนชำระคืนไหวนะครับ